เรามาถึง ขั้นที่2แล้วนะครับ บันไดหิน จะเป็นแบบนี้ โห อย่างดีเลย ไป พา ชมบรรยากาศสักเล็กน้อย ว้าว โอ้ ชอบจัง มีความท้าทายแบบนี้ ครับ ขอบคุณผู้สร้างเลย ขอบคุณผู้รังสรรค์เส้นทาง เฮ้ย แล้วก็จะมาเจอบันไดเหล็กครับ แบบนี้ อีก7ชุดนะฮะ เห็นเขาว่า โอ้ สวยงาม โอ้ ดูธรรมชาติดิ ดีต่อใจเหลือเกิน ก็จะหอบๆหน่อย นะ ดีดีวิวสวยมากครับขึ้นมาข้างบน มองไปไกลลิบๆเลย มองเห็นทั้งเมือง มองลอดช่องใบไม้เอานะครับ